ขอขอบคุณคำแปลจากเพจน้องแม็กแปลมังงะกันด้วยครับ นี่ระวังอย่าให้มันเห็นนายนะ มือมันนั้นไวมากรูปร่างของมันก็ดูลึกลับ ถ้าเราหาทางออกได้ใช้แชร์พยายามถ่วงเวลาให้นายก็ถือโอกาสนั้นรีบวิ่งหนีออกไปเลยนะ นี่ฉันก็ช่วยเธอได้เหมือนกันนะ ฉันเองก็ฆ่าอสูรมาเหมือนกันถึงจะดูอ่อนแอก็เถอะแต่ถ้าพวกเราต้องสู้กันจริงๆฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงเธออย่างแน่นอน อยู่ทำตัวแข็งกระด้างได้แล้วกะการปกป้องคนธรรมดามันเป็นหน้าที่ของผู้ฝึกตนอยู่แล้วนะ ของแค่นี้งานก็ก็อยู่แล้วนะฉันจะหาทางหนีหลังจากที่ล่อมันได้อยู่แล้วนะ เชื่อฉันเถอะนะ ฉันว่าคนที่ทำตัวแข็งกระด้างมันน่าจะเป็นเธอมากกว่านะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงอย่างอื่นมันกำลังเข้ามาใกล้พวกเราแล้ว เวทเอ้ยอสูรอีกตัว นายนี่หูดีจริงๆฉันไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยนะถ้านายกับอสูรตัวนั้นร่วมมือกันคงได้ยินกับมองเห็นตั้งแต่หกร้อยกิโลเมตรแล้วมั้งน่ะ นี่เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือไง เสียงฝีเท้ามันเบามากฉันเริ่มได้ยินแล้วฉันคิดว่ามันอยู่ใกล้เราโคตรๆแล้วล่ะ เป็นเพราะ ไม่ว่าตอนนี้เราทำอะไรได้เพียงปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมแล้วเล่นไปเรื่อยงั้นหรือ ที่พูดมามันก็จริง พวกเราตายหายไปหมดแน่ แรงกดดันนี่มันมันคนระดับกับอสูรตัวก่อนหน้านี้เลยนี่มันอย่างกับอสูรสามร้อยปีเลย เราจะซ่อนจากมันได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ากับนางผีเลยวะเฮ้ย เฮ้ยล้อเล่นหรือไงผู้ชายโดนหาเจอมันจะไม่ดูเหมือนหนังผีสำหรับพวกอสูรมากกว่าเหรอ มองท่านเทพสิพยายามแอบใต้โต๊ะแล้วผมนี่หากรักเลยวะครับ โอ้เราได้เวลาลงพลังกันแล้วทายว่าเทพโมจะล้มมันไปได้ภายในกี่มาด ผมมามาแล้วนี่สิที่รอคอยรอให้พวกเขาโดนเจอตัวไม่ไหวแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อาบาอย่าหายใจตัวแยว อาบาอาบาบาอาบา เฮ้ยลูกแกทำไมต้องมามือว่าหัวอยู่เรื่อยหรือฟ้าตกใจนะไฟ อาบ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 าคิดว่าฉันชอบเรื่องนี้ไงวะฮะถ้าไม่ใช่เพราะประสาทหูห่วยๆของแกหรือไงข้าถึงต้องมาคุยกับแกแบบนี้นะฮะ อาบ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 าชายคนนั้นน่ะมันเป็นสัตว์ประหลาดเขาสร้างอสูรได้ในหมัดเดียวถ้าไปมองไม่เห็นแล้วออกไปจากสถานีนี่กันเถอะ อาบาอาอาบาอาบา ถามจริงดิแล้วมันจะแอบหาพ่อไงฟะ อาบาอาบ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 า เอ้จะไปรู้ได้ไงล่ะครับเห็นกันความสัมพันธ์พี่น้องดีที่เรามีต่อกันผมเลยเอามาบอกนี่ไงรีบไปกันดีกว่า อาบาอาบาบาบาโทษทีนะพี่รอด้วยผมขอโทษ ชูโม่พวกมันหายไปแล้ว ใช่ เสียงของพวกมันหายไปที่ไหนสักที่แล้ว คงหายไปแล้วแหละ เออโล่งอกไปทีโชคดีของพวกเราจังฉันคิดว่าจะไม่รอดเสียแล้ว อะไรกันนึกว่าเทพโมจะทำอะไรสักอย่างซะอีกจะปล่อยให้พวกมันหนีไปอย่างนี้จริงดิ ฉันไม่เคยเห็นอสูรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ไม่กล้าสู้สองสองหรอ <laughs> ดีครั้งแรกเลยแฮะที่เห็นอสูรวิ่งหนี ก็เอาตัวรอดของอสูรนั้นสูงขึ้นแต่เหตุผลก็โชว์ได้ดีๆนะ แจ้งเตือนจากเมืองลับบอสของภารกิจแรกได้ปรากฏตัวแล้วระดับความยากอสูรห้าร้อยปี สถานที่ถนนซุงหยุน แจ้งเตือนใหม่จากเมืองลับถึงจะดูไม่นานนักแต่เราจะต้องสู้กับบอสแล้วเหรอ มันไม่มีค่าอะไรสำหรับฉันหรอกที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วบอสเป็นถึงอสูรห้าร้อยปีเลยนะ คิดว่าฉันจะสู้ไหวเหรอ ฉันว่าปล่อยให้คนเก่งๆทำภารกิจให้สำเร็จแล้วออกไปกันเถอะ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงถนนชุงหยุนแล้วนะ แล้วจะรอพ่อแค่ตัดริบบิ้นแล้ววิ่งสิฟ้า